สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว TOYOTA HILUX REVO PRERUNNER สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถกระบะสี่ประตูสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวตัวนี้ให้ฟังกันเลยดีกว่าครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบรังผึ้งนะครับ สีดำตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะครับ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ออกแบบมาสวยมากครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รุ่นนี้ นี่ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับ อ่า แม็กนะครับ เป็นแม็กแท้จากโรงงานนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่า ดูยางนะครับ ยังเหลือเยอะๆอยู่เลยครับ ตรงขอบประตูมีโลโก้ Hilux นะครับ ออกแบบมาสวย กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามมากครับ คันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านมือจับครับ เป็นโครเมียมนะครับ ออกแบบสวยมากครับ มีโลโก้นะครับ ของรีโวด้วยนะครับ เรามาดูรอบคันกันบ้างครับ ไฟท้ายนะครับ ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับตัวรถนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวมากครับ มีกันชนหลังให้แล้วนะครับคันนี้ ด้านที่เปิดฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ ทั้งรุ่น อ่า เรามาดูภายในกันบ้างครับ กันที่ประตูก่อนเลยนะครับ ประตูนะครับ เป็นระบบฟังก์ชันล็อกแล้วนะครับ ที่เปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มีลำโพงติดอยู่ตรงประตูทั้งสี่ตัวนะครับ แถมกันไปเลยนะครับ เรามาดูกันที่ด้านในบ้างครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้นะครับ คันนี้นะครับ มีระบบ แอร์แบ็ก สามจุดนะครับ เป็นสองจุดหน้านะครับ แล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับจุดหนึ่งนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ จอสัมผัสนะครับ คันนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์ยังเป็นแอร์ล็อกอยู่เนาะ ปรับสี่ระดับนะครับ เกียร์แมนนวลครับคันนี้ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ อ่า ประโยชน์เบาะผ้าก็คือระบายความร้อนได้ดีนะครับ เราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นผ้าเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ กว้างมากครับคันนี้ มีพำนักพิงนะครับ อ่า กับที่วางแก้วสองจุดเนาะ โอเค ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า ดูเครื่องของตัวนี้กันบ้างครับ เครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มีโลโก้ TOYOTA นะครับ อยู่ตรงฝาเครื่องนะครับ ออกแบบสวยงามมากครับ สภาพเครื่องนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ เห็นไหม เครื่องสะอาดครับ แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลย น็อตนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับครับ เห็นไหม น็อตทุกตัวยังไม่มีรอยขยับเลยนะครับ รถคันนี้แสดงว่าไม่เคยโดนชนครับ รอยเม็ดอาร์ตแท้จากโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ ดูครับ เห็นไหม ดูน็อต ดูน็อต นี่ไม่มีรอยขยับนะครับ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานครับ มีสติกเกอร์ครบนะครับ สัญลักษณ์มอกครับ นี่เห็นไหม ยังอยู่ครบนะครับ อยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะครับ ราคาเปิดตัวคันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ แต่ที่บริษัทของเรานะครับ ขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ สามารถติดต่อเลยมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ